สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนส่องเลข ขณะนี้เราอยู่ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะกับบรรยากาศยามเช้าแบบนี้ ที่นี่นะท่านผู้ชมที่มีโบสถ์สวยๆอยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ที่นี่คือวัดบ้านหลักนั่นเองนะท่านผู้ชม วันนี้ก็มี จิตอาสาเนาะเข้ามาทำความสะอาดในวัดแห่งนี้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้จะเกิดปาฏิหาริย์ที่นี่หรือเปล่าท่านผู้ชม หากเกิดปาฏิหาริย์จริงๆ ก็ขอให้มีรถเสียงดังขึ้นมา สักคันหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่รู้ว่าจะเกิดปาฏิหาริย์กันหรือเปล่านะท่านผู้ชม ทองกวาวก็ร่วงหล่นไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับดอกทองกวาวเนาะ บรรยากาศหน้าแล้งนะท่านผู้ชมเนาะเดือน มีนาคมปลายเดือนจะเข้าเมษายนแล้วนะท่านผู้ชมก็เป็นช่วงหน้าแล้งของ ทางภาคของเรานะท่านผู้ชมเนาะอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะท่านผู้ชม สำหรับในคลิปนี้เนาะเพราะว่ายิ่งสายก็ยิ่งอากาศร้อนนั่นเองนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็จุดธูปขอพรขอตัวเลขเนาะกับแม่ตะเคียนทองที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้เป็นเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าวัดบ้านหลัก เขาก็อยากทำหอระฆังนะท่านผู้ชมแอดมินก็อยากจะช่วยเขาทำเนาะ ก็ขอให้เลขตัวเลขที่จุดธูปของแอดมินก็เป็นเลขท้าย3ตัวในงวดวันที่1เมษายนด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าแอดมินก็จะได้เอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่นะท่านผู้ชม เผื่อมีโชคมีลาภเนาะแอดมินก็ขอเจ้าแม่ตะเคียนทอง ขอให้ตัวเลขในธูป เป็นตัวเลข3ตัวท้ายของรางวัลที่1นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชม นี่คือเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมนะนี่คือคำบูชาแม่นางตะเคียนทองเนาะ ท่านผู้ชมก็สามารถขอผ่านหน้าโทรศัพท์ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับ คำบูชาแม่นางตะเคียนทองนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยู่ไกลเนาะ ก็อยากขอตัวเลขขอโชคขอลาภนะท่านผู้ชมก็ขอได้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมได้เลยในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่บ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะกับตัวเลข ที่เราจุดธูปขอในวันนี้นะท่านผู้ชมก็ขอให้เป็น3ตัวท้ายรางวัลที่1นะท่านผู้ชม ที่แอดมินขอเนาะเพราะแอดมินก็อยากมาช่วยท่านสร้างหอระฆังที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะเพราะวันนั้นเราก็เอาเงินไปถวาย ที่วัดบ้านกระชายแล้วเนาะไปร่วมสร้างหอระฆังนะท่านผู้ชมแต่ที่นี่ก็ยังขาดหอระฆังอยู่นะท่านผู้ชม ก็แอดมินก็อยากจะช่วยเนาะ ก็อยากจะช่วยท่านสร้างที่วัดแห่งนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่2ที่3ด้วยกันนะครับขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้เป็นเลขท้าย3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะแม่ตะเคียนทอง เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่2ที่3ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวเลขตัวที่2ที่3กันนะท่านผู้ชมสำหรับในคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปนี้เนาะส่วนใครที่ไม่ชื่นชอบ ก็ผ่านไปได้เลยนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดติดตามให้ทางช่องคนส่องเลขได้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะได้มีคลิปดีๆท่านผู้ชมแอดมินก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้มานะท่านผู้ชมเนาะเพราะแอดมินก็ทำ YouTube อยู่หลายๆช่องเหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็แบ่งเวลาให้ช่องนั้นมั่งช่องนี้มั่งนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินก็ทำงานไปด้วยเนาะ แล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยนะท่านผู้ชม ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปังนะครับสำหรับวันนี้เนาะขอให้เป็นเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะครับแม่ตะเคียนทองเนาะ ในการจุดธูปขอ ในคราวนี้นะ ก็ขอให้เป็นเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะแม่นะ ก็ลูกก็จะได้เอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ ขอให้เลขที่ซื้อก็ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปังนะแม่เนาะเพราะว่าลูกจะได้มาร่วมสร้างหอระฆังกันที่นี่เนาะ ขอให้ตัวเลขเป็นตัวเลขสวยๆนะแม่นะเพราะลูกจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะแม่เนาะ ในงวดวันที่1เนาะแม่เนาะเพราะว่า เผื่อมีโชคมีลาภเนาะก็จะได้มาร่วมสร้างหอระฆังกันที่นี่นะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับตัวเลขตัวที่3จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม วันนี้จะมีปาฏิหาริย์ที่นี่หรือเปล่าหากมีปาฏิหาริย์ที่นี่มีจริงก็ขอให้มีรถ ที่จอดอยู่ณบริเวณลานวัดแห่งนี้เกิดเสียงดังนะแม่นะแม่ตะเคียนทอง หากปาฏิหาริย์มีจริงเนาะ หากปาฏิหาริย์มีจริงก็ขอให้มีรถเสียงดังด้วยนะแม่เนาะ หากปาฏิหาริย์ไม่มีจริงก็ขอให้ ตัวเลข3ตัวนี้เป็นเลขท้ายรางวัลที่1นะแม่นะ เดี๋ยวมารอดูนะท่านผู้ชมว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นที่นี่กันหรือเปล่านะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะออกมา ทั้ง2ตัวแล้วนะท่านผู้ชม รอลุ้นตัวที่3นะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะกับแอดมินเทพณัฐกรนะครับ ทางช่องคนส่องเลขเนาะ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะท่านผู้ชมหรือมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่รวมทั้งแม่ตะเคียนทองที่นี่ก็สามารถมาได้นะท่านผู้ชม ที่วัดบ้านหลักแห่งนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศยามเช้าที่นี่นะท่านผู้ชมแอดมินก็จะพยายามถ่ายทอดบรรยากาศ แบบนี้มาฝากท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม เรามารอดูด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขธูปเนาะทั้ง3ตัวเนาะที่แอดมินจุดธูปไว้นะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะครับ ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปัง3ตัวท้ายรางวัลที่1นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ ตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชม ตัวที่3ก็ออกมาจากครบกันแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมารอลุ้นว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะท่านผู้ชมนะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะส่วนสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบนะท่านผู้ชม ก็ผ่านไปได้เลยเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่ออกมาครบทั้ง3ตัวนะท่านผู้ชมในขณะนี้เนาะก็ขอให้เป็นเลข ท้ายรางวัลที่1นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินจะเอาตัวเลขตัวนี้ไปซื้อนะท่านผู้ชม สำหรับในงวดนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ออกมาทั้ง3ตัวเลขท้ายนี้นะท่านผู้ชม259นะท่านผู้ชมเนาะ25 52 59 95หรือจะเป็น2992ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะ ชื่นชอบกันหรือเปล่าท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขสวยๆจากช่องคนส่องเลขเนาะ259นะท่านผู้ชม25 52 59 95 2992นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ